Theycallmemeaow.
ช่วงพี่เส้าตอบเมนมาเลยดีกว่าคำถามแรกผมฟังมาหลาย อี พี แล้วครับทำไมผู้ชมในช่องพี่ส่วนใหญ่เขาถึงใช้คะค่ะกันไม่ถูกเลยอะครับตอนแรกว่าจะไม่อะไรแล้วครับแต่ฟังไปฟังรู้สึกว่าคนไทยทำไมใช้ภาษาไทยง่ายๆไม่ถูกพี่เนี่ยก็อยากจะรณรงค์ให้น้องๆใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมือนกันครับยังไงก็ฝากน้องๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องช่วยพิมพ์ให้ถูกต้องกันด้วยนะพาแมวที่บ้านไปทำหมันมาค่ะผ่านไปสองอาทิตย์ซนยิ่งกว่าเดิมปีนยันตู้เย็นวิ่งจนขนฟุ้งเต็มบ้านพี่เส้ากับกังฟูเป็นหรือเปล่าคะเป็นเช่นกันครับคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะนะตากล้องชอบเก็บหนวดแมวไหมคะเพราะเคยเห็นคนในกลุ่มรักแมวเก็บกันรักพี่เส้ากับกังฟูมากพี่เป่าเป้ยชอบเก็บหนวดแมวครับเวลาเจอหนวดแมวร่วงตามพื้นก็ชอบเก็บสะสมเอาไว้ทำไมแมวหนูชอบนอนหงายและเวลาหนูกันแม่มันต้องมาเบียดไม่ให้หนูนอนกับแม่ค่ะที่แมวนอนหงายเพราะว่าเขากำลังสบายใจนะครับส่วนที่ชอบนอนกั้นเพราะเขาขาดความอบอุ่นตากล้องใช้เครื่องดูดฝุ่นยี่ห้ออะไรและรุ่นอะไรคะเสียงดังมากไหมอยากซื้อมาใช้บ้างปลอรักพี่เส้ากังฟูตากล้องใช้ยี่ห้อฮิตาชิครับเสียงดังมากพอเปิดปุ๊บกังฟูวิ่งหนีปั๊บถ้ามีขี้หูแมวติดอยู่ในศอกควรทำอย่างไรครับหมายถึงซอกหูใช่ไหมครับก็ให้ใช้สำลีชุบน้ำมันหมาดเช็ดออกกังฟูเพศชายหรือหญิงครับกังฟูเพศผู้ครับที่บ้านผมชอบมีแมวจรมาขออาศัยตลอดเลยหลายรุ่นแล้วแล้วเกือบทุกรุ่นจะต้องตั้งท้องมาพอลูกแมวโตก็แยกย้ายกันออกไปแล้วก็มีรุ่นใหม่มาอีกเหมือนเป็นการบอกต่อลูกหลานว่าถ้าไม่มีที่ไปหรือหิวให้มาบ้านนี้ล่าสุดก็มีมาอีกหนึ่งตัวท้องป่องมาเลยดูแล้วอายุน่าจะยังไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำควรดูแลเคสนี้ยังไงดีครับให้กินอาหารแมวสูตรลูกแมวหรือสูตรแมวโตดีครับปลอรักตะกองกรณีเนี้ยเหมือนบ้านแม่ของพี่เป๋าเป้ยเลยครับจะมีแมวมาคลอดลูกรุ่นสู่รุ่นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีสงสัยเขารู้ว่าที่นี่ปลอดภัยถ้าเป็นไปได้แนะนำให้อาหารสูตรแมวท้องครับแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็กินอาหารแมวปกตินี่แหละแมววิ่งเร็วได้เท่าไหร่คะจากข้อมูลที่พี่หามานะแมวสามารถวิ่งได้เร็วประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแมวผมมันชอบทำเสียงแม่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 มันเป็นไรครับไม่มีอะไรครับเขาแค่ร้องเรียกหาแม่เท่านั้นเองแม่แม่ทำไมแมวชอบหนูดมเท้าล่ะคะอ้าวแล้วทำไมหนูถึงชอบไปดมเท้าล่ะครับพี่เส้าคะแมวโตและตัวใหญ่ได้แค่ไหนคะแล้วแต่สายพันธุ์ครับอย่างแมวพันธุ์แมนคูนเนี่ยตามสถิติหนักเป็นสิบ สิบกิโลก็เคยมีนะครับแต่แมวไทยบ้านเราตัวโตปกติก็หนักประมาณ สามถึงห้า กิโลเท่านั้นเองครับพี่เส้าคะแทวหนูมันชอบมาอ้อนหนูอาค่ะมันแสดงความรักหรือมันต้องการอะไรเหรอคะ love พี่เส้าน้องฟูมากก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับเขาอาจจะแค่หิวหรือต้องการแค่มาคอเคลียร์เฉยๆก็ได้นะนี่ช่อง Theycallmemeaow เปล่าคะฮ่าฮ่าหิว เห็นพี่เส้ากังและฟูก็ใส่ตากล่องกับพี่เป๋าเปยก็ใส่พี่แอดนิวเส้าจูก็ใส่แต่หนูไม่แน่ใจว่าซีเกมใส่ไหมรักพี่เส้าเส้าจูกังฟูและถูทอดพี่ซีเกมไม่ได้ใส่แว่นนะครับเพราะว่าสายตาปกติพี่เส้าคะพี่เส้าเคยงอนกับกังฟูไหมคะก็มีบ้างอะเวลากังฟูไม่แบ่งขนมให้พี่
อืมนึกภาพออก
<laughs> พี่เส้าเคยบอกว่าขนแมวเข้าจมูกไม่ได้เลยไปบอกแม่ว่าขนแมวเข้าจมูกไม่ได้แม่เลยบอกว่าถึงจะเข้าจมูกไม่ได้แต่ก็เข้าปากได้เลยอยากถามว่าขนแมวเข้าปากจะเป็นอะไรไหมคะรักพี่เส้าน้องฟูมากๆเลยขนแมวเข้าปากก็เป็นไปได้นะครับก็อาจจะลงไปสู่กระเพาะอาหารแล้วก็ออกมาทางอุจจาระของเราแต่เอาจริงๆมันกลืนเข้าปากยากมากเลยนะขนาดเส้นผมอยู่ในปากเรายังรู้สึกตัวเลยแล้วก็หยิบออกมาใช่ไหมล่ะพี่เส้าเคยเป็นแบบแมวหนูไหมคะคืออยู่ๆก็นั่งนิ่งไปเลยเหมือนแบตหมดเคยสิบางทีพี่ก็ชอบนั่งมองเหม่ออยู่ข้างหน้าต่างในหัวก็คิดแต่ว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีวะพี่เส้าคะทำไมเวลาแมวหนูกินอาหารเสร็จมันชอบเดินถอยหลังด้วยอะคะปอลอรักพี่เส้าน้องฟูเขาอาจจะได้ยินเสียงเพลงของไมเคิลแจ็คสันแล้วก็นึกอยากจะเต้นแบบ moonwalk ขึ้นมาหรือเปล่าครับตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้ออ้าว แมวหนูมันชอบทำหน้าเหมือนยิ้มแล้วแลบลิ้นอะค่ะมันเป็นบางตัวหรือว่าคิดไปเองคะน่าจะเป็นบางตัวนะครับเพราะว่าแมวบางตัวอารมณ์เสียก็จะหน้าบึ้งส่วนแมวอารมณ์ดีก็จะยิ้มเก่งนะอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามอะไรที่โดนโดนเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมแฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ้าวเฮ้ยมนุษย์อย่าลืมนะพี่เส้าตอบเมนมีทุกวันอังคาร